สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะกับป้าอิ๋วใน Sai Eeuu Cooking in Germany ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในธีมของข้าวกล่องนะคะ อยู่ต่างประเทศแล้วบางคนจะต้องไปทำงาน ถ้าเราทำข้าวกล่องไปทานที่ทำงานได้ก็จะดีไม่น้อยเลยนะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าในการทำข้าวกล่องเนี่ยระหว่างอาหารไทยกับอาหารต่างประเทศ อาหารไทยนี่ถือว่ามีต้นทุนที่สูงกว่าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทำพาสต้าทานกันค่ะ พาสต้าวันนี้คือเฟตตูชินี่ซอสเลมอน แต่ที่บ้านไม่มีพาสลีย์วันนี้เราจะใช้ใบขึ้นช่ายแทนค่ะ ทำกินเองทานเองที่บ้านไม่ต้องเกรงใจนะคะ พาสต้าที่เรียกว่าเส้นเฟตตูชินี่วันนี้ต้ม 12 นาทีเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นพาสต้าที่เส้นแบนและก็หนาด้วย ไอ้หนึ่งเส้นของเส้นเฟตตูชินี่เนี่ยน้ำหนักเท่ากับ 2 เส้นของเส้นสปาเกตตี้เลยนะ ส่วนเลมอนวันนี้เราจะหั่นเสี้ยวเพื่อประดับแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเราเอาไปคั้นน้ำนะ สำหรับพาสต้า2ที่วันนี้เราใช้น้ำเลมอนแค่ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ส่วนกระเทียมเราจะใช้ 3-4 กลีบ ใครชอบมากกว่านี้ก็ใส่มากกว่านี้ได้เลย กระเทียมเราจะบุบจะทุบหรือจะหั่นแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือกระเทียมในอาหารฝรั่งเขาจะไม่เจียวกับน้ำมันนะคะ แต่จะใส่ไปตอนหลัง สปาเกตตี้เวลาผัดเขาจะทำเร็วมาก เพราะฉะนั้นเครื่องปรุงเราจะเตรียมกันไว้ก่อน ชีสที่ใช้วันนี้เป็นชีสชนิดเดียวที่เรียกว่าชีสพาร์เมซาน ถ้าใครขี้เกียจขูดนะคะ เขาก็จะมีขายเป็นซองที่ขูดมาเรียบร้อยแล้ว แต่เชื่อเถอะว่าเรามาขูดเองที่บ้านจะอร่อยและก็หอมกว่าด้วย เวลาทำพาสต้านะคะ เราจะเริ่มแรกสุดด้วยการต้มเส้นก่อน เราจะต้มเส้นเข้าในน้ำเกลือแบบนี้ใช้เวลา 12 นาที และเมื่อต้มเส้นมาได้ครึ่งทางแล้วให้เราเตรียมกระทะผัดได้เลย น้ำมันมะกอกใส่กระทะ 1-2 ช้อนโต๊ะตามด้วยกระเทียม
แล้วก็ชิ้นพริกอีกนิดหน่อย
จริงๆกระเทียมใส่ทีหลังนะคะ เพราะเขาจะได้ไม่ไหม้แต่วันนี้ใส่ก่อน เหลืองไปนิดนึง ยกกระทะออกจากเตาความร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเลมอน ตามด้วยน้ำต้มเส้นสปาเกตตี้สักครึ่งถ้วยตวง แล้วก็ใส่เนยลงไป 1 ช้อนโต๊ะ และเราจะปรุงรสเขาก่อนนะคะ ด้วยเกลือป่นเล็กน้อย ต้องระวังอย่าใส่เกลือเยอะนะคะ เพราะว่าน้ำต้มเส้นสปาเกตตี้เนี่ยเราก็มีเกลืออยู่ด้วย ตามด้วยพริกไทยป่นเล็กน้อย เมื่อเส้นสุกแล้วก็กรองเอาน้ำเก็บไว้ก่อน ส่วนเส้นก็เอามาลงกระทะนะคะ ใส่ผักพาสลีย์ซึ่งวันนี้ก็เป็นใบขึ้นช่ายนั่นเอง ถ้ารู้สึกว่ากระทะแห้งเกินไปก็เติมน้ำต้มเส้นได้ ชิมรสนะคะ ถ้ายังไม่ถูกใจก็ปรุงเพิ่ม ที่บ้านติดหวานนิดๆก็เติมน้ำตาลลงไปนิดหน่อย ปรุงรสด้วยเกลือป่นแล้วก็พริกไทยป่นอีกนิดนึงก็ใช้ได้แล้ว ส่วนใครที่ชอบผงปรุงรสหรือผงชูรสอะไรก็ใส่ได้เลยนะ ก่อนที่จะตักขึ้นนะคะ ให้เรากวนๆเส้นแบบนี้ เพราะเราต้องการให้ซอสเนี่ยซึมเข้าไปที่เส้น เสร็จแล้วก็ยกขึ้นเสิร์ฟได้เลย กระทะที่ผัดวันนี้นะคะ ได้สำหรับอาหาร2ที่ ตักใส่กล่องนะคะ เส้นสปาเกตตี้อาจจะดูน้อย แต่จริงๆแล้วเขาเยอะนะคะ น้ำหนักเยอะค่ะ ใส่พริกลงไปแก้เลี่ยน รวมทั้งมะนาวประดับให้สวยงาม ปิดท้ายด้วยการโรยชีสพาร์มิซานมากน้อยก็ตามชอบกันเลย ใบสะระแหน่แค่ตกแต่งนะคะ ให้ดูมีอะไรเขียวๆในกล่อง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ข้าวกล่องแสนประหยัด เอาไปทานที่ทำงานง่ายๆเร็วๆ เฟตตูชินี่ซอสเลมอนวันนี้ รวมทั้งหมด 1.5 ออโรเอง และถ้าคิดเป็นเงินไทยในปริมาณหนึ่งที่ก็แค่ 29 บาทไทยเอง เห็นไหมคะว่าทำอาหารทานเองที่บ้านต่างประเทศเนี่ยประหยัดได้เยอะเลย พบกันใหม่กับข้าวกล่องครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ